คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดก่อนอื่นลุงจ๊าบก็ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่มีโชคถูกรางวัลและก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับท่านที่ยังไม่มีโชคครับเรามาพูดคุยเรื่องตัวเลขงวดต่อไปกันเลยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของมังกรไฟมังกรไฟให้เลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเด่นเลขสองกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองสี่ สองหก สองเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้เก้าสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าเก้าสี่ให้เก้าสี่ออกเก้าสี่ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มังกรไฟอยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ชุดสามตัวให้ แปดสามหก สามห้าหนึ่ง สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลขหกกับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกแปด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้ สี่เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าเก้าสี่ ให้สี่เก้าออกเก้าสี่ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่ายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขประชานิยมงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขประชานิยมให้สองชุดชุดแรกให้เลขสองกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกแปด ชุดสามตัวให้ ศูนย์สองห้า สี่สองแปด เก้าหกเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้ เก้าสี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ห้าเก้าสี่ ให้เก้าสี่ออกเก้าสี่ ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขประชานิยมยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เสือน้อยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เสือน้อยให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่งชุดสองตัวให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ชุดสามตัวให้ แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เสือน้อยให้ หนึ่ง สี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หนึ่ง สี่ ให้ หนึ่ง สี่ ออก หนึ่ง สี่ ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เสือน้อยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อยฝ้ายดอยปุยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ้ายดอยปุยให้เลขศูนย์เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเด่นเลขห้ากับเลขเก้าคู่เงินสิบสองชุดให้ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี หนึ่ง ห้า สอง ห้า แปด ห้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด เก้า ชุดสามตัวให้ สาม หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก สอง เก้า สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า หก สอง ห้า คู่เดียวให้ เจ็ด สี่ ชุดเดียวให้ สาม หนึ่ง ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝ้ายดอยปุยให้ สี่ หนึ่ง กับ สี่ เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก ห้า เก้า สี่ เลขท้ายสองตัวออก หนึ่ง สี่ ให้ สี่ หนึ่ง กับ สี่ เก้า สี่ เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฝ้ายดอยปุยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อรวยและงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยและให้เลขสี่กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก สาม หก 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 เจ็ด หก ศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยและให้เลขศูนย์กับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก ห้า เก้า สี่ ให้เลขศูนย์กับเลขเก้าเข้าเลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยและยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสามตัวให้ ห้า แปด หก แปด หก เก้า หก เก้า ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขเวทมนต์งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเวทมนต์ให้เลขสามกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้ากลับมาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขเก้าตัวเดียวให้เลขหนึ่งคู่เงินให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สามตัวให้ แปด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิริจะให้เข้าเป้าไหม คำมาต่อครับมาต่อยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดมหาลอยให้เลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขหก สองตัวมาหนึ่งตัวให้เลขห้ากับเลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี ศูนย์ หก สอง หก เจ็ด หก เบิ้ล หก หก ชุดสามตัวให้ เก้า สอง ห้า สาม สอง หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ยอดมหาลอยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ชุดเด่น แปด สาม หก แปด เจ็ด หก สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ